สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็เป็นวันอะไรนะเขาเรียกสำคัญวันหนึ่งของเดนมาร์กนะคะ ที่เขาจะมีการเผาแม่มดนะคะ ทุกคน พูดก็พูดไม่ถูกเนาะ เราเข้าไปได้หรือเปล่าวะ คิดว่าเราน่าจะเข้าไปได้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู เพราะว่าจะมีการเล่นหรือการขายของต้องซื้อบัตรเข้าไปแน่นอนเลยพี่ว่านะคะทุกคน นี่ค่ะ พี่คิดว่าต้องซื้อบัตรเข้าไป คิดว่าจะซื้อบัตรเข้าไปหรือเปล่า Skal jeg købe billetter til at komme ind, eller hvad?
Man kan købe billetter der, ja.
Nå, før man går ind? โอเค มันต้องซื้อบัตรก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะทุกคน ก็นี่ค่ะ แต่พี่ก็ไม่เข้าไปหรอกนะคะ เพราะว่าจะเป็นการใน เขาจะเผาแม่มดค่ะทุกคน และก็เขาห้ามก่อไฟใหญ่นะคะทุกคน แต่ก่อไฟเล็กๆ ได้ค่ะ นี่ก็จะมีแบบนี้นะคะ มีการเล่นดนตรีคืนนี้แหละค่ะทุกคน แต่พี่คิดว่าพี่จะมาดูหรือเปล่าไม่รู้นะ คอยดูให้เจ้าพ่อจะว่ายังไง ว่าเราจะเข้ามาไหมหรือมาอะไรไหมนะคะทุกคน ก็จะมีดนตรีเล่นแล้วก็ขายเบียร์ขายอะไรนะ อะไรเนาะ ไอ้ป๊อปคอร์นเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็คืนนี้เลยค่ะ เขาก็เตรียมการไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ยิน เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาเผาแม่มดกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะย่างค่ะ ย่างลูกชิ้นเนาะ หรือว่าไส้กรอกเนาะบ้านเขา นี่ก็วงดนตรีจะอยู่นี่ค่ะทุกคน เสียงดังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาเผาแม่มดก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าปีนี้เขาไม่ให้ก่อไฟสูงค่ะ เพราะว่ามันแรงมาก เขากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน หรือว่าไฟไหม้เนาะ เพราะว่าเวลาเขาเผาสูงๆ นี่ มันก็จะไอ้นั่นไฟเนาะทุกคน มันก็จะลอยเข้าไปหาใบกิ่งใบไม้เนาะทุกคน แล้วก็จะทำให้เปลวไฟหรือว่าไฟลุกได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ของเขาก็มีแต่น้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะ FC นี่ค่ะ ก็เขาเอาไอ้นี่มาใส่ เอาใบไม้ใบหญ้ามาใส่แค่นิดเดียวค่ะทุกคน ไม่สูงเหมือนทุกๆ ปีเนาะ เพราะว่าปีนี้มันแล้งมากค่ะ แล้วก็ห้ามก่อไฟค่ะทุกคน ก็นี่ได้สูงแค่นี้ค่ะ สูงประมาณสักไม่ถึง 2 เมตรค่ะทุกคน ก็ประมาณ 2 เมตร แล้วเขาก็จะเอาแม่มดมาใส่ไว้บนนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆ ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนคืนนี้เราก็เข้ามาใกล้ไม่ได้เนาะ เพราะเขาก็จะห้าม นี่ค่ะ เขาก็จะเอารูปแม่มดเนาะ เอาไปใส่บนนั้นค่ะ แล้วก็เผาเนาะทุกคน เหมือนกับอะไรนะ พี่ก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ถาม แฟนพี่ก็ แกก็เคยบอกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้สนใจไอ้กิจกรรมหรือไอ้ประเพณีแบบนี้เท่าไหร่เนาะ แฟนพี่น่ะเนาะ เจ้าพ่อแกไม่ค่อยจะสนใจอะไรค่ะทุกคน แต่แกก็เล่าให้ฟังแล้วแหละว่าทำไมประเพณีของเขาถึงเผาแม่มดในวันนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ทุกอำเภอค่ะทุกคน หรือว่าทุกหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะ แล้วแต่ไอ้หัวหน้าบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเขาจะทำยังไงเนาะทุกคน ให้ทำยังไง แต่นี่เขาก็ประกาศว่าไม่ให้เผาสูงนะเกินนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าใบไม้พวกเขานี่ถ้าเกิดปลิวเข้าไปก็คือไหม้เลยนะคะทุกคน ไหม้หมดเลยนะคะ ใบเหมือนมันเป็นใบยางเนาะ นี่ค่ะ FC ก็คืนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ เพราะว่าก็ประมาณ 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังไม่นอนกันหรอกค่ะ เพราะว่าประมาณ 5 ทุ่มนี่ก็คือมืดค่ะ เขาต้องเผาตอนมืดค่ะ FC นะ เราก็คอยดูว่าเขาจะเล่นตอนไหนกันแน่ แต่พี่คิดว่าเขาเผาตอนมืดนั่นเลยค่ะ ประมาณสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ FC เพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็นว่าเขาจะเอาแม่มดไปใส่บนนี้นะคะทุกคนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่จะไปศึกษาแล้วก็จะเขียนบอก FC รู้ว่าทำไมถึงมีประเพณีนี้เนาะ พี่ต้องไปถามเจ้าพ่ออีกที่หนึ่งค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดสำคัญที่สุดที่พี่จะถ่ายในวันนี้ก็คือที่อนุบาลของนักเรียนตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะถูกปิดแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเด็กค่ะทุกคน เพราะว่าเด็กของประเทศเดนมาร์กนี่จะไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกคน เขาก็เลยจะโละตรงนี้ที่ดูแลเด็กตอนที่เลิกเรียนมานะคะ ก็จะโละ แล้วก็ฝั่งนั้นก็คือโรงเรียนที่ลูกพี่เรียนนะคะ ก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนใหญ่ที่ลูกพี่เรียนอยู่ทุกวันนี้นะคะ ส่วนโรงเรียนประมาณ 5 ขวบถึง 9 ขวบเนาะ เอ้ย ไม่ใช่สิ 5 ขวบถึง 6 ขวบที่อยู่ตรงนี้ก็จะถูกปิดหมดค่ะทุกคน ก็จะถูกทุบทิ้งแล้วก็สร้างอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่รัฐบาลเขานะคะ FC โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บาย